ลองรอ cooldown ใน3 2 1ปัด
คุณฟุกเป็นอีกแล้วเหรอตาเนี้ย
ไม่ได้ปิดมันแล้วก็บ่นว่าเฮ้ยมันทะเลาะกันเอง
เฮ้ยไม่ฟังได้ยินปะเนี่ย เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม
ถ้าผมกายบทกายออก ชายเมียงเชีย
ชายเลี้ยง
วันเดือนปี
ยังไม่มีใครตายเจี๊ยบ
สมน้ำหน้า
ต่ออายอไอ
คือต้องพังสุกเหรอ
พังไหม
ขอบคุณ impostor มาก
เอิกอักแล้วพี่ฟุก
ไว้คือจะปรากฏเนี่ยเห็นเต้มันยืนนิ่งแล้วก็ไฟดับไงก็เลยสงสัยว่า
ขอบคุณ impostor มากๆขอบคุณ impostor
พวกเราอยู่กัน3คนครับมีเต้มีผมแล้วก็มีอาริฟีน
พวกเราอยู่กัน4คนครับมีผมมีเจมมีน้องแพทมีโปเต้ครับ
เดี๋ยวผม
เต้ไม่ได้อยู่ห้องไฟเหรอพี่เมื่อกี้
ใครแก้ไฟ
งงไปหมดที่กูอยู่กันทุกปาร์ตี้
ไม่ใบไม้อยู่ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ผมเอามือแบบหยิบใบไม้อยู่เจอหนอนด้วยพี่เมื่อกี้
พี่หยิบอยู่ข้างหลังเจมเนี่ยเอื้อมมือไป
เอาเหรอพี่
พลาดอะไร
หยิบอยู่เหรอ
มึงบังกูอะ
ผมต่อคิวอยู่หยิบไม่ทันเลย
ใช่เหรอ5ตาติดแล้วนะ
ไม่ใช่
ผมว่าผม skip ดีกว่า
ไหนลองโอโนหน่อย
เฮ้ย
ใครสงสัยพี่เสมเนี่ยพี่เสม
เดียวกันเลย
พี่เดินเฉยๆพี่เดินเฉยๆพี่เดินไปถึงพี่อยู่ตรงน้ำมัน
พี่เสมอยู่ไหนครับ
เอฟก่อนมาห้องไฟเอฟทำอะไรมาก่อน
เชื่อพี่
เอฟมาจากซ้ายเอฟมาจากทางซ้าย
โอเคเชื่อเอฟไม่ได้เป็นผมเชื่อ
ได้
เฮ้ยพี่เสมไฟหูหมีมา
ผม skip เราจะถือว่าศพนี้ไม่มีการเกิดไม่มีการฆ่ากัน
กายยังหลงได้
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ไม่ใช่เท่เกือบไปพี่อยู่ตรงน้ำมันเฉย
เกือบปลิว
ผม skip นะพี่เสม
ผม skip จริงผม skip จริง
พี่ฟุกกำลังเดินมาฆ่าผมจากข้างบน เดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็ปาดแปลกทันที ลองรอ cooldown ใน3 2 1ปัด แน่ ผมไปอ่ะผมไม่ไว้ใจจานฟุกว่ะ ผมถามคนใครสองคนเมื่อกี้
น้องแพทเป็นอีกแล้วเหรอตาที่5แล้วเนี่ย
ใช่หรอ
พี่เอสเราไม่ได้ทำอะไรเลย
น่าจะโดดหลุมอ่ะ
ใครคนไหนพี่คนไหน
เดี๋ยวผมขอถามก่อนว่าอีก3คนอยู่ไหน
คือ2คน มี2คนเดินไปทางซ้ายพี่เสมกับโปเต้ใช่ปะ
ใช่รู้ได้ไง
แล้วก็เดินสวนกันข้างล่างแล้วก็มีพี่ฟุกเดินกับผมอยู่
เราสติ๊กกันตลอด
เอฟเดินสวนกูที่ไหนวะ
หน้าห้องไฟข้างล่าง หลับตาเดินเลย แต่ว่าสองคนก็ที่ยืนตรงศพก็คือมีน้องแพทกับพี่เอส
แพทเป็นอีกแล้ว
กันเลยพี่
ใช่เหรอ
แล้วพี่เอกไม่รู้อยู่ไหนแค่นั้นเองนี่คือ
พี่เอกกดน้ำยาอยู่อ่ะแล้วก็กำลังจะไปโยงสายไฟอ่ะ
คนเมื่อกี้
พวกเรานะ
อยู่แล้วใช่เจมอยู่ด้วยตอนแรกแล้วพี่ก็ไปกดน้ำยาซ้ายบนตอนนั้นเจมไม่มาด้วยแล้วเจมก็ อ่ะพี่เดาเลยศพตรงนี้อยู่ตรงห้องแอดมินถูกไหมเอฟ
ใช่
น่ะตรงนั้นพี่ก็เจอเหมือนกันมีน้องแพทยืนอยู่นานแล้วใช่
พี่เสมเห็นศพไหมพี่เสมใครเข้าห้องแอดมินคนสุดท้ายอ่ะพี่เสมดูกล้องอ่ะ
พี่ดูกล้องได้อย่างเดียวแต่พี่ไม่รู้ทางครับ
คนดูกล้องอ่ะคือคนเป็นอีกคนนึงถูกต้องเลยจริงผมรู้เลยว่าคนที่ดูกล้องคือคนที่เป็น
พี่เอสโหวตใครอ่ะพี่เอส
พี่ว่า naklas น่าจะเป็น
โอ้โห ผมอยู่กับเอฟมาตลอดเวลา
ผมว่าแล้วคุณ
แต่พี่ฟุกไม่ทำ quest เลยนะ
ฟุกอ่ะ
ใช่ฟุกไม่ทำ quest เลย
เอฟคิดดีๆลูกผมพูดตอน10 วิแบบนี้
ยัง
โอ้ยโหทำไมมา
พี่เสมไม่ได้เป็นพี่เสมไม่ได้เป็น
เอฟแล้วพี่ทำ quest ที่ห้องไฟไงน้องลืมเหรอ
ไม่ลืม
อย่าฆ่าเอฟอย่าฆ่าเอฟ
คุณฟุกเป็นอีกแล้วเหรอตาเนี้ย
คุณเอก
พูดแค่นั้นเอง
คุณฟุก
ครับ
ฟุกแซง quest ดาวน์โหลดเหรอ
ฮะ
ผมไม่ไอที่ผมเชื่อพี่เอกคือ5
อ้าว
อ้าว
อันนี้ศพตรงไหนนะเอฟ
คาเมล่าเลยตรงห้องกล้อง
อ้าวเฮ้ยแต่ตรงนั้นมีคุณฟุกกับคุณเอสไหมเหรอสองคนน่ะ
นี่เอสมาอยู่
โอ้เอฟตกลงยังไงเนี่ยเอฟพูดให้พี่กระจ่าง
งั้นก็เหลือคุณฟุกเหรอ
ไม่
เหลือคุณฟุก
อันเนี้ยไม่ใช่พี่ฟุกแต่ว่าอันเนี้ยคือ5 ครั้งติดต่อกัน
วิ่ง When you having to
Oh no
ผมว่า F แม่งไปแล้ววะทั้ง F ทั้ง F อะสองคน
ขายไอดีต่อราคาถูกครับ
เอาฟุกข้ามเลย เสื้อ ฟุก เนี่ยมากดนะก็จะโดนฆ่าเองอ่ะเดี๋ยวผมก็จะโดนฆ่า ผมว่าคุณฟุกเป็นว่ะชัวร์เลยการที่เราเดินแบบนี้มีอย่างเดียวเท่านั้นคือเป็น impostor ฟุกผมจะเดินไปในที่ที่พี่เสมตามไม่ทันแต่มีแต่คุณฟุกนั้นที่ตามผมทันนะคุณฟุก ทีนี้คุณฟุกก็จะรู้แล้วผมอยู่นี่ว่ะ เอ้าพี่เสมตามมาทันได้ไงวะพี่เสมมองไม่เห็นหรอก มีแต่
อุ้ยตายกันหมดแล้วตายกันหมดลำ ยังอุตส่าห์แวบมาฆ่ากูอีก
เอฟถ้าเกิดว่าพี่กับคุณฟุกไม่พูดอะไรเลยเอฟจะโหวตใคร
ผมจะ1 2 1 3 1 2 2 1แล้วผมก็โหวต
เอฟฟังพี่ขอนิดเดียวพี่ดูกล้องกับเอฟสุดท้ายเดินมาห้องไฟกับเอฟพี่ทำ quest มีแต่เอกคนเดียวที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นตอนที่เราไปที่ศพเจอกัน
คุณฟุกผมขอไม่ใส่ร้ายคุณฟุกแล้วกันผมจะเล่นแบบน้ำเนื้อผมไม่อยากจะต่อปากต่อคำกับคุณฟุกว่ะผมขอโทษนะน้องฟุกนะผมไม่ใส่ร้ายคุณฟุกโอเคนะ เพราะคุณฟุกมีสิ่งร้ายๆอยู่ตัวแล้วผมใส่ร้ายคุณฟุกไม่ได้โอเคนะครับเอฟคิดมากอะไรเนี่ยโหวตไปเลยเอฟ
เดี๋ยวผมกำลังประมวลผลจากสิ่งที่เจอมา คือต้นเกมผมก็แอบสงสัยพี่ฟุกว่ามาให้ผมพูฟหรือเปล่านะส่วนพี่เอกผมไม่เจอเลยในต้นเกม ผมว่าพี่เอกไม่น่าเป็นคู่กับน้องแพทได้อีกตา
ชิบหายแล้ว
อ้าว
จบแล้ววะ
ไอ้ฆาตกร
พี่อย่าโหวตหนูออกตาหน้านะ
นึกว่าได้แห้งซะแล้วเมื่อกี้
ก็ลำเลยละกัน
แม่ไม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่มาแน่เลย
โอ้5 ทุ่มแล้วอ่ะ
ผมมาเรียกคนอื่นไหม
พี่เสม
หรือไงพี่
พี่จันเจไหม เราจะอยากลอง
ซินเนเตอร์ซินเนเตอร์
เกมมาทำคอนเทนต์เนี่ย
ซินเนเตอร์ 3 2 1
เอ๊ เอ้า
เดี๋ยวอุ้ยต้องคิวด้วยกาย
ไม่นะกาย
กายอีกแล้วเหรอ
ผมเปลี่ยนชุดทำไมวะ
ผมอยู่ตรงที่เครื่องสแกนไม่มีใครมาสแกนหรอก
อันนี้ผมเจอศพพี่เอสน่าจะพี่เอสปะสีเขียวอยู่ตรง
ใช่
ที่จุดเริ่มต้น ตรงกินข้าวเลยอ่ะ
เอางั้นก็ไม่ใช่เจมมาดิ
ใช่พี่เจม
เจมยิงจิ้วๆอยู่หรือเปล่า ใช่เลย
แล้วผมไม่ได้เก็บข้อมูลเมื่อกี้มีคนวิ่งผ่านผมไปทีหลังออกจากห้องเริ่มต้น
มีพี่ด้วยเจมต้องไอ้นี่พี่แล้วพี่บริสุทธิ์เพราะว่านี่มัน
ผมจำไม่ได้พี่ผมโดนเช็ดต้นเกมตลอดเลยผมเลยไม่ได้จำอะไรเลย
มันแล้วเจม ถ้าเจมจำไม่ได้แล้วจะเป็นใครอ่ะดี
อ๋อจำได้แล้วไอ้เต้ครับ
กูก็ไม่น่าคุยกับมึงเลยจังหวะที่มึงจะตอบได้อย่างเงี้ย
พี่เสมผมให้พี่พูดก่อน
เอาจริงๆมันมีคนที่อยู่ทางห้องขวาครับจะมีผมมีน่าจะเป็นเอกมั้งใช่ไหมน่าเป็น
อุ้ย ใช่ครับพี่เสม
เฮ้ย
แล้วก็มีอีกประมาณ2คนซึ่งผมเดินลงมาข้างล่างครับมีการแจ้งเตือนขึ้นมาครับผม
เอาว่ะมี notification หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่าอะไรพี่เสม
แต่ว่า naklas ไม่อยู่บริเวณนั้นใช่ไหมพี่
ภาษาไทยสิครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เสมไม่ได้โกนคิ้วเหรอ
ไม่ใช่
เจม
เชี่ยกูไปไหนดีวะกูไปบนซ้าย
คิว
แล้วพี่ฟุกอยู่ไหนอ่ะพี่ฟุกปิดไมค์ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ได้ปิดไมค์ครับพี่ขึ้นไปบนซ้ายครับต้องบอกว่าพี่ออกมาตั้งแต่คนแรกเลยนะ
ไม่ได้ปิดไมค์แล้วก็บ่นว่าเฮ้ยมันทะเลาะ
เฮ้ยไม่ฟังได้ยินมาเนี่ย
ผมอยู่ med bay
พี่ไม่ได้ลง med bay ครับพี่ไปทางปรับเรดาร์ไอพ่นครับผม
พี่ไปปรับ
มาทุก เลยได้พ่นทุกอย่างเลย
ไม่ใช่ก็มันเป๊ปก็ต้องพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว
impostor แน่ๆเลย
อะไรวะสอง
ผมว่า impostor ใช่
อะไรวะเนี่ย
สองโหวตก็ออกเฉย
ไอเจมหนึ่งกับพี่ฟุกหนึ่ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่ามั่ว
พี่ฟุกกันแหละแน่ๆ
อ้าวจบแล้วเหรอ
ก็ว่าอยู่ทำไมมีคิ้วอยู่ โอ้มันแปลก
ๆคุณเอกเป็นอะซ่อมไฟนานมากเลยในห้องแอดมินอะ
มันสแกนจนกูโดนฆ่า
สแกนจนโดนฆ่า
สรุปพี่ตอนนั้นพี่ฟุกพูดอยู่จริงด้วยว่าแม่งทะเลาะกันแล้ว
ก็บอกแล้วพี่ฟุกอึกอักอึกอักอึกอัก
ใช่ไหม
สรุปเราหาคน
เฮ้ย
หาเลย
เฮ้ยสลับหมวกบ่อยๆอ่ะสูตรปาเต้อ่ะทำได้จริง
ได้อะไรผมโดนพี่ฟุกฆ่าเนี่ย
ผมพร้อมแล้วปะ
น้องพีมา
พี่บอกว่าผมเล่น
จะดูไป